ที่7ข้อ26ถึง27แต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่โง่เขลาสร้างเรือนของตนไว้บนดินทรายฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้นเรือนนั้นก็พังทลายลงและการซึ่งพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่งนะคะพี่น้องเคยร้องเพลง สร้างบ้านบนดินทรายไหมเคยร้องใช่ไหมนับ1ถึง3แล้วเดี๋ยวเมย์นำนะคะในการร้องนะคะ1 2 3คนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนดินทรายคนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้
สร้างบ้านไว้บนดินทรายเมื่อวิ่ง
ฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว
แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว
ฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว
แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว
ฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านหลังนั้นก็พังทลายคนมีปัญญาล่ะ
พังลง คนยาสร้างบ้านไว้บนศิลาคนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาเมื่อมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาคนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านของฉันก็ยังมั่นคง
ปัญญา ดังนั้นให้ชีวิตของเรานะคะพี่น้องเป็นคนที่ มีรากฐานที่เข้มแข็งด้วยการเอาชีวิตของเราไว้มาไว้บนพระวจนะคำของพระเจ้านะคะแล้วก็อ่านศึกษาพระวจนะคำพระเจ้าอย่าให้วันเวลาของพี่น้องเลยผ่านไปฟรีมาโบสถ์เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกแล้วหรือยังเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ควรได้กลับไปทุกครั้งที่เรามาว่าเราอยากจะเติบโตอะไรเราจะไม่ขับรถเติมน้ำมันมาฟรีฝ่าแดดมาด้วยนะคะเสียค่ากาแฟอีกก็มีแต่เราจะได้อะไรกลับไปได้ความสามัคคีได้ความสัมพันธ์กลับไปเอเมนนะคะพี่น้องมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่นัทอยากจะ